สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินสุกี้นำกันจ้า มื้อนี้เพชรกินสุกี้ โอ้ย มื้อนี้เพชรกินสุกี้จ้ะพี่น้อง สุกี้ที่มันเหลือจากเฮ็ดหมูกระทะละจ้ะ เฮาแช่ไว้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ได้ยินเสียงบ่ เดี๋ยวเด้อ หาแนวฮองก่อน เห็นบ่จ้ะ สุกี้ สุกี้ มื้อนี้เฮาใส่น้ำจิ้มตราพันท้ายนรสิงห์ แม่นบ่ แม่น ราดเลยค่ะ มาจ้ะพี่น้อง ได้ยินเสียงเพชรบ่น้อ โอ้ย เอา ข่อยบ่ทันได้สวัสดีพี่น้องเลยเนาะ สวัสดีเด้อจ้าพี่น้อง มาจ้า ลืมด้วยพี่น้อง ขอโทษขออภัยนำจ้ะ หิวข้าว <laughs> พี่น้อง ไปสั่งผ้าม่านหัวตะมา เนาะ ช่างผ้าม่านสิออกมาวัด ออกมาวัด บ่ายซั่นเพิ่นนัดจ้ะ ไปสั่งร้าน ไปร้านเพิ่น ไปสั่งเพิ่น ไปเว้าราคา ตกลงราคานำเพิ่น เพิ่นสิออกมาวัดเบิ่งหน้างานก่อน ครับ เบิ่ง แล้วก็ไปซื้อต้นไม้ ซื้อผักขา ชะอมละจ้ะ มาปลูกข้างบ้าน แล้วก็ซื้อต้นบักมี่ปลูกหลังบ้าน แล้วก็ซื้อต้นบักกูด แล้วก็ดอกอันหยังวะ ดอกหลิว เดี๋ยว เฮาถ่าช่างผ้าม่านแล้ว เดี๋ยวบ่ายๆ สิพาปลูกต้นไม้จ้ะ บ่ายๆ ก็สิปลูกต้นไม้ ซื้อผักขามา มาปลูกเฮ็ดเป็นฮั้วข้างๆ แม่จ้ะพี่น้อง หามาเบิ่งกัน ว่าแพรได้ผ้าม่านสีหยัง ผักอิหยังก่อน ผักคะน้า เว้าเรื่องผ้าม่านอยู่ โดดไปใส่คะน้าเหรอ เบิ่งเพิ่นสิออกมาจักโมง เพิ่นว่าบ่ายๆ ตอนนี้เที่ยง ก็แซ่บจ้ะ
ร้านเพิ่นบริการดีดีเนาะ
บริการดีดีพี่น้อง
เว้าม่วนพร้อมแนะนำดี
ก็ขอบคุณพี่น้องอัน
เออตาหน่อยไปเห็นในคอมเมนต์หนึ่ง
ในคอมเมนต์ละ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่แนะนำว่าร้าน อุบลพันธ์บ่อุบลวันหรืออุบลพันธ์
อุบลพันธุ์ อุบลพันธุ์ผ้าม่าน
เว้าม่วน
บริการเทคแคร์
เว้าม่วนบริการดี เว้านำลูกค้าม่วน แล้วก็ ราคาก็เป็นกันเองพร้อมจ้ะ
นี่ให้เอานี่
แถม
นี่ให้เอา
เน่ๆให้เอาแถมเพิ่นก็เลยแถม
ทุกตัวนี่
เพิ่นก็เลยให้เน่ๆมาว่าให้ไปโรงเรียนซั่น ผู้ใดสนใจผ้าม่านก็ไปร้านเพิ่นได้เด้อจ้ะ
ทางออกไปโพนทองเนาะทางออกไปบ้านนาเมืองอยู่ อำเภอเสแหม
แม่น
บอกเพิ่นแหน่แม่
ดำเนินงานโดยน้องฝน เจ้าของร้าน
ให้คำปรึกษา
แม่น
ดี
ให้คำปรึกษาดีเว้าม่วน
เดี๋ยวจังเบิ่งผลงานเพิ่นอยู่
เป็น จ้าเป็นกันเอง ผู้ใดอยู่แถวเสอยู่แถวนี้กะสนใจกะ ไปร้านเพิ่นได้เด้อจ้าพี่น้อง
ทางออกไปบ้านนาเมือง มองแยกไปโพนทองนั่นล่ะ แยกแรกแม่นบ่เฮ้ย สี่แยกแรกเนาะ เดี๋ยวฟังซ้ายไว้
จ้า
อู้ไปเพิ่นเว้าดีเนาะ
เว้าม่วนครับ
เว้าม่วนแล้วก็แนะนำดีพร้อม
แนะนำดี
กะ ตาหน่อยก็ได้ อิหยังก็ ฮู้ว่าร้านผ้าม่านอยู่ เส
นำพี่น้องในคอมเมนต์ละจ้ะ
ใน กับ นั่นล่ะ
จ้ะก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ
เพิ่นแนะนำมา
ที่แนะนำ
เนาะ
แล้วก็แนะนำร้านที่ดีแนะนำสิ่งดีๆพร้อมจ้ะ บ่ผิดหวังจ้ะไปหาได้จ้ะ
ไปหาเพิ่นแล้วเนาะ
จ้ะ ร้านอุบลพันธ์เนี่ยจ้ะ เจ้าของร้านชื่อน้องฝน
บริการดีพร้อม เว้า โอ้โหเนาะ
เว้าม่วนคัก
เว้าม่วน แล้วบ่แม่นเว้าม่วนซื่อๆเด้ ให้
ให้คำแนะนำดีพร้อม
แนะนำ ให้คำแนะนำทุกอย่างว่าพี่ต้องเฮ็ดจั่งซี้ต้องนี่
ผ้าม่านร้านเพิ่นก็เฮ็ดประณีตพร้อม
เพิ่นเฮ็ดธุรกิจในครอบครัวเพิ่นแหมเนาะ
จ้ะ
แค่ว่ามากินหมูสามชั้นนะ สไตล์เดียวกัน แกงฮังเลบ่แม่จักมื้อ เจ้าเฮ็ดเป็นบ่ ข้อยเฮ็ดเป็นอยู่
อ๋อแซ่บ
กินบ่แกงฮังเล
กินบ่เป็น
คล้ายๆพะโล้นั่นล่ะ
พี่น้องเอ้ย
ลูกข้อยคือนอนหลับดีแท้ หิวนม
เอาลูกไปที่เว้าความอันนี้ให้เจ้าของให้ฟัง
ความชั่ว
ที่ว่าเจ้าของซัวกับซัวแหละ บ่แม่นซัวแบบนั้นเด้พี่น้องซัว ลงหน้าลงหลังพาลูกไปสั่งผ้าม่านคิดเบิ่งติไปโดนบ่โดนลืมส่งนมไปให้ลูก ลูกฮ้องกินนมพี่นี่ จักสิเฮ็ดจั่งใด ตัวนั้นตัวนี้ไป รอจั่งซั้นรอจั่งซี้แล้วก็แล้ว
จนว่าเพิ่นให้
เอามาถิ่มลงอู่ นมบ่ทันได้เบิดพอครึ่งขวด หลับ เพิ่นหิวนม ลิตนลูกก็ลิตน โอ้ย อันนี้บ่กิน
เป็นหยังคือบ่กิน
บ่มักฮอทดอกจ้ะ
ฮอทดอกอย่างอื่นคือมักอยู่ ฮอทดอกข่อยมักอยู่ เว้าหยอกเด้อพี่น้องเว้าเล่น ตามประสาตาหน่อยล่ะ เอาไว้หั่นล่ะ เดี๋ยวป้านวลสิกินอีกอยู่ป้านวลไปดกหญ้าเมีย ตั้งไว้ให้ ผู้ใดอยากกินก็มาตักเอา ที่สไตล์ หากิน บุฟเฟ่ต์
มีต่ออยู่เด้พี่น้อง
ไปแซ่บๆกับแพรวาครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตาม เนาะ
จ้า
อ่ะ บอกลาพี่น้องเนี่ย ก็ยังสิแซ่บหลาย
สิลาไปไสสิมาพ้อกันอีกอยู่เนาะพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆจ้า
เดี๋ยวมาแลงเดี๋ยว
เดี๋ยวมื้อแลงปลูกต้นไม้
แดดลมลูกตกเนาะ
จ้า
โอ้ยกินมังเงาะต่อ กินมังเงาะกินทุเรียนต่อ ขนาดนี้ก็บ่ลดบ่ได้อ้วนเด้เนาะ ไปก่อนสวัสดีครับ